สวัสดีครับนี่ครับ วันนี้เราอยู่กับทีมงานเหมือนเดิมครับวันนี้อยู่บ่ท่านหลายครับวันนี้ เราจะทำลอดช่องใช่ไหม
ใช่ครับ
ลอดช่องกะทิครับนี่ครับ วันนี้น้องอยากกินลอดช่องผมจัดให้ครับ แต่ว่าเขาต้องเคี่ยวน้ำเอาอันนี้ใส่อีก เทลง นี่ครับ ผมกะ ครั้งแรกเลยครับเฮ็ดเดี๋ยวเรียกเทหมดเลย
หมดเลยครับ
เดี๋ยวเรียกว่าสิเฮ็ดอ่า หวานแนวอื่นเอาลองลอดช่องดูอยากกินลอดช่องใช่ไหม
ครับ
ใส่อะไรอีกเรา เกลือ อ่ะ ฉีกมา
ไม่ไกลแล้วเลย
นี่ครับใส่น้ำตาล ผมใส่เป็นน้ำตาลปี๊บว่าบางคนจะใส่น้ำตาลมะพร้าว
แต่เยอะไหมครับ
เดี๋ยวนะ เจ็บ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 จ้าครั้งแรกเหมือนกันนะเนี่ย อ๋อ ใส่พอก่อนแล้วก็ผมใส่น้ำตาลใส่เป็นน้ำตาลปี๊บบางคนเป็นใส่น้ำตาลมะพร้าวแล้วก็เคี่ยวมันสิหอมครับ บางคนก็จะอบเทียน เคยกินไหมเนี่ย เคยกินแต่ไม่เคยทำ
ครับ
จากเขาครั้งแรกนี่นี่ครับเรียนรู้กันไปครับ ใส่อะไรอีกเรา มันทำเขาบอกมีแค่นี้นะ
รอ ใส่ใจครับ
เออใส่ใจแน่ นี่ครับ กะทิไหม เดี๋ยวให้มันแตกก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
ร้อยมัน
เอารอให้มันไอ้น้ำมันนี่ไอ้ยังก่อนน้ำตาลละลายกันครับโอเคครับ เนาะ น้ำตาลเริ่มละลายแล้วครับมันเนี่ย ใส่อะไรเรา น้ำเปล่านิดนึง ผมกับสูตรมั่วกันนะครับเพื่อแรกแขกกะทิอิสลิก ตั้งชื่อว่าอิสลิกแล้วนะเออนี่อิสลิก แต่ก่อนรูปหล่อมากนะครับ ผมเจอรูปในเฟซหล่อมาก ใช่ไหมยูสลิก
ครับ
เดี๋ยวก่อนทำงานอะไรนะบางโฮสอ่ะ
ไม่ทำสวนครับ
<laughs> อยู่ที่แกงกันนะ
ใช่ครับ
อืม อืม แกใส่กันสองถุงด้วยครับ
หมดเลยนะพี่
แค่กระหังเดียว
นี่ครับเป็นเมนูที่ ผมดูแล้วมันไม่น่าจะยาก แต่ว่ามันก็ต้องมีเทคนิค บางทีคนเฮ็ดขายมันสิใส่อบเทียนอบหยัง ช่างผมเนี่ยก็ยอมรับว่าเทียแรกครับ เรียนรู้ครับ ผม ผมอยากลองแต่ว่าแต่ผมเฮ็ดเส้น แรกว่าสิเฮ็ดเส้นลอดช่องเองก็ดูไม่ยาก แต่ก็ อุปกรณ์เราไม่ครบเนาะ ซื้อเขาดีกว่าอ่ะมาเทค่อยๆเทลงนะ นี่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวนะทีละถุงก่อนทีละถุงก่อน เอาถุงนี้ก็เอาวางไว้ก่อนถุงนึง อันนี้หัวหรือหางเนี่ย ฮะพอก่อน
หัว
เอาหางมาโดน มาใส่หล่นมาเดี๋ยวว่าต้องเสียเวลา
อันนั้นหัวที่จะ
อันนี้น่าจะเป็นหาง
หัวหัวมันจะแข็ง
ใช่ไหมเออไว้ก่อน
ใช่ครับอันนั้นหางครับ
อ่านี่ครับ โอ้มีไฟมาตัดหญ้าเสียงดังกันเนาะ
ได้หมดเลยครับ
ใส่หมดเลย พอก่อนบ่
เอาหมดเลยอันนี้เป็น
หมดเลยนะเอ้า
หางมัน
ไหนๆกันไหนๆล่ะ เอาหัวใส่เลยบ่
หัวแล้วเลยครับ
เอาไว้
ฮะ
จัดเลยครับ
เอาทีเดียวเลยเอ้า
ตัวแม่ไว้นั่น
ฮะ
ตอนสุดท้ายตอนกินแล้ว
ไม่ต้องเทแล้วใช่ไหมอ่ะ สูตรเท่ากับสูตรมั่วๆไปอะครับ สูตรนี้ใส่น้ำปลาร้าไหม
ใส่ครับ
ใส่รส
<laughs> นี่ครับเคี่ยวไปมันจะเคี่ยว เคี่ยวไปแล้วครับ ช้อนเรามีช้อนไหม นี่ ผมเหมือนเทียแรกนะครับ อยากเรียนรู้กัน ชิมดูดิมันจะเป็นยังไง เออ อย่างนี้แหละ
ต้อง
ใช่ไหม ชิมดู บัง
ครับ
ฮะ มันต้องหอมๆแบบนี้แหละอย่าว่า แต่เราต้องเคี่ยวให้มันได้ที่
เมนูคนบาง
เมนูคนบางชอบครับ ใช่ไหม
อร่อยครับหอมครับ
อ่า โอเคครับ เดี๋ยวตัดให้เบิ้งอีกเทียนึง ผมขอเคี่ยวกันครับ โอเคครับ นี่ครับ หลังจากผ่านไปสักพักนะครับ เอาช้อนมาดิ อิสลิก ซิมกันนะ เราไม่ต้องใส่ผงชูรสนะ เมนูเนี้ย ปิดแก๊สดิหำ เอาเลยนะครับนี่ โอ้ผ่านมา หวานเจี๊ยบเลย แซ่บอีหลีครับ
เป็นเรื่อง เป็นเรื่อง
หอม มันสิหอม อ่า ใส่เกลือนิดนึง อ่าว่า มันสิหอม หอม หอมน้ำตาลปี๊บครับ มันจะออกเค็มเค็ม เค็มเค็มหวานหวานจังน้อย ไปแล่มไปแล่ม เห็นปะ อ่ะ พอ ใส่หลายสิเค็มอีกยากอีกละ เอานี่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเบิ่ง เบิ่งตอนกินอีกเทียนึงนะครับ ผมกะครั้งแรกละปล่อยสิปล่อยให้มันเย็นครับ พอมันเย็นปุ๊บแล้วก็มันสิ มันสิ น้ำมันสิเหนียวกว่านี้ นะครับ บางคนก็สิมีสูตรเคล็ดลับของเพิ่น บางคนสิเอาไป ตั้งหม้ออบเทียนครับ แต่ว่าเราทำแบบ กินกันง่ายๆ แรกผมก็สิเฮ็ดเส้นแหละครับ แต่ว่าอุปกรณ์เรา ไม่น่าจะพอครับ ก็เลยเอา เอาแบบง่ายๆเลยไปซื้อเขามาแล้วเฮ็ดน้ำเคี่ยว ถ้าไปซื้อเขากินเนี่ยถือว่าแพงครับ โอเคครับ เดี๋ยวรอเบิ่งกินครับ